โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ แล้วก็ผลงานการติดตั้งไปอีก หนึ่ง เซต หนึ่ง คัน หนึ่ง รุ่น หนึ่ง Product กันเลยนะครับ วันนี้เป็นคิวของพี่ยักษ์เขียว นะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัว VERSYS พัน นะครับ VERSYS พันคันนี้ใหม่กริบกริบ ขี่มาจากศูนย์เลย นะครับ รับรถแล้วก็ต้องมาที่ร้านแต่งรถ ถือเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุดที่ บุรุษ คนหนึ่งนะครับ ควรกระทำเมื่อออกจากออกออกจากศูนย์นะครับผมนี่นะครับ จะได้เป็นภาพมันจะได้เป็นภาพจำนะว่าว่านี่คือรถที่มาจากศูนย์นะครับผมอ่าวันนี้นะครับในส่วนของอุปกรณ์ที่เราภูมิใจนำเสนอก็คือเป็นชุดอุปกรณ์ติดตั้งนะครับอ่าหยอดน้ำมันโซ่อัตโนมัตินะครับ ชุดหล่อลื่นน้ำมันโซ่อัตโนมัติ ตัวนี้เป็นงานของ Scottoiler ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่กำลังได้รับความนิยมแล้วก็มีมาตรฐานเลยทีเดียวสำหรับสาย touring โดยเฉพาะแต่ต้องเป็น touring ที่เป็นสายโซ่นะแต่ต้องเป็นโซ่นะใส่ไปหยอดสายพานไม่ได้นะครับผมอ่าสาย touring เหมาะกับใครนะครับหนึ่งก็คือเหมาะกับคนที่อ่ามีเวลาน้อยนะครับไม่ค่อยมีเวลาดูแลรถสายจอดนะครับแล้วก็สายขี้ลืม <laughs> โดยเฉพาะแอดมินโดยเฉพาะผมนะผมนี่ตัวลืมเลยหรือขี้ลืมเลยแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆแล้วเป็นข้ออ้างอะเนาะ อ่ะแต่นี่ครับเป็นสิ่งที่ช่วยท่านได้เลยครับนี่ Scottoiler ตัว Scottoiler เนี่ยจริงๆแล้วเขามีเขามีด้วยกันทั้งหมดสามเวอร์ชันด้วยกันสามรุ่นนะครับก็ตัวนี้จะเป็นตัวกลางนะครับเป็นตัว xSystem สองจุดศูนย์ นะครับเวอร์ชันกลางจริงๆแล้วตัวเริ่มต้นของเขาก็คือตัว V System แล้วก็มา xSystem แล้วก็ตัวท็อปก็จะเป็น E System ที่มาพร้อมจอนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เรามาดูในส่วนของการติดตั้งของตัว Scottoiler ที่เป็นตัว xSystem ให้กับตัว VERSYS พันคันนี้เลยนี่นะครับ ตำแหน่งติดตั้งที่เราแนะนำแล้วก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับโดยเฉพาะเรื่องของตัวปลายเข็ม นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับตัวปลายเข็มตัวนี้ครับเวลาเราติดตั้งแล้วเนี่ยนะตัวปลายเข็ม ที่จะจ่ายน้ำมันออกไปที่บริเวณโซ่เนี่ยไปหล่อเลี้ยงโซ่เนี่ยนะครับเราแนะนำให้อยู่ด้านล่างไม่ใช่ด้านบนด้านบนเนี่ยนะครับคือเป็นช่วงที่ตัวโซ่เนี่ยมันวิ่งออกจากสเตอร์หลังนะครับมันควรจะเป็นช่วงที่อยู่ด้านล่างซึ่งตัวโซ่เนี่ยจะวิ่งเข้ามาในระบบสเตอร์เข้ามาในวงล้อของสเตอร์หลังนั่นเองนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับแล้วก็เป็นคำแนะนำตามคู่มือเขาเลยนะจี้ไปครับนี่ครับตัวนี้จะเป็นอ่ามันไม่ใช่เข็มที่มันแข็งๆนะมันเป็นเข็มยางนะเพื่อนนะนะครับมันยางให้ตัวได้นะครับผมแล้วก็ตัวตัวยึด นะครับตัวยึด swing arm ตัวนี้จะเป็นมาเป็น universal ให้อยู่แล้วนะครับตัว universal ตัวนี้ก็สามารถที่จะรัด นะครับเพื่อความแข็งแรงจริงๆแล้วเขามีเป็นกาวสองหน้ามาให้อยู่แล้วนะครับผมแต่เพื่อความแข็งแรงแล้วก็เพื่อความคงทนแล้วก็ไม่หลุดง่ายเนี่ยต้องเขาจะให้ตัว cable tie มาด้วยในการมัด ชุดหัวฉีดหัวจ่ายนะฮะ ไล่สายเก็บสายมาครับ ตำแหน่งเก็บสายเนี่ยอยากให้สำอ่าเขาเรียกอะไรอยากให้สำรวจตรวจสอบแล้วก็ให้มั่นใจนะครับอันนี้ก็ถือเป็นตัวที่เป็นตำแหน่งที่เราแนะนำเนี่ย นะครับ สายเนี่ยมันไม่ควรอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ในช่วงที่โซ่เนี่ยเวลาโซ่หย่อนนะครับมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วโซ่จะมาเตออ่ามาตีมาตีตัวสายได้นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเข้ามาดูจริงๆเนี่ยมันจะห่างกันอยู่พอสมควรเลย นะครับผมห่างกันอยู่พอสมควรเลยนี่ อ่ะนะครับเดินสายรอบเก็บมาครับแล้วก็เวลาที่เราเดินสายเนี่ยอยากให้ทิ้งอ่าหย่อน ทิ้งสายหย่อนไว้สักหน่อยนึงนะครับเพื่อที่เผื่อจังหวะที่ตัวโช้คเขายืดตัวยืดตัวสูงสุดนะครับยืดตัวสูงสุดเนี่ยปล่อยให้เขาสามารถที่จะมีการให้ตัวได้บ้างไม่อยากให้ไปดึงดึงตึงเกินไปนะครับผมอ่ะแล้วเราก็ไล่ขึ้นมาที่ตัวถังนะครับตัวโครงรถด้านบนนะครับตัวอุปกรณ์เนี่ยอ่ะต้องต้องมาดูด้านนี้ครับ ดูด้านนี้ครับ ให้เห็นตัวอุปกรณ์ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับอ่าตัวรุ่นนี้เป็นรุ่น xSystem ตัว xSystem เนี่ยเรียกว่าเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยจะอยู่บริเวณตัวหลอด อยู่ที่ตัวหลอดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายไฟมาให้ นะสายไฟชุดนี้ครับตัวสายไฟเนี่ยเราจะเดินเก็บไปทางโครงรถแล้วก็เข้าไปใต้ใต้เบาะใต้ที่นั่งหรือใต้ U-box นะครับผมเพื่อที่จะไปเชื่อมต่อกับระบบไฟนะครับต่อเข้าระบบ เอ ซี ซี ให้เรียบร้อยต่อเข้าระบบ เอ ซี ซี ให้ก็หมายความว่าเวลาเราเปิดกุญแจนะครับจะมีสัญญาณไฟไปเลี้ยงที่ตัวอุปกรณ์นะครับทั้งนี้และทั้งนั้นไม่ต้องกังวลแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าน้ำมันหยอดน้ำมันโซ่เนี่ยจะหยดในบ้านหยดตามพื้นเลอะเทอะไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าตัวเซ็นเซอร์ของเขาจะจับและก็จะปล่อยน้ำมันออกมาจะดันน้ำมันออกมาในเฉพาะเวลาที่มีแรงสั่นสะเทือนหรือเฉพาะเวลาที่รถวิ่งเท่านั้นอ่าเขาคิดมาแล้วแล้วก็ทำมาดีมากนะครับอย่าง เอ็ก เอ ดี บี ของผมเนี่ยนะครับเนี่ย เอ็ก เอ ดี บี ของผมเนี่ยติดมาแล้วก็เรียกว่าจอดอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีน้ำมันหยดไม่มีน้ำมันลงพื้นที่บ้านเลยนี่ครับอ่าทีนี้ตัว xSystem เนี่ย นะครับเวลาทำงานก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยครับนะฮะ เราดูบริเวณนี้อ่ามองเห็นไหมอ่าเข้ามองเห็นไหมดูบริเวณนี้นะครับตัวบริเวณนี้ตัวหลอดเนี่ยคือหลอดมันใสอยู่แล้วนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้มันมองเห็นทะลุโปร่งๆอยู่แล้วว่าปริมาณน้ำมันเนี่ยมันอยู่ประมาณไหน นะครับผมอ่ะ ปุ่มเปิดปิดเปิดเนี่ยนะครับเราทำงานแค่ครั้งเดียวกดแค่ครั้งเดียวคือกดค่าตั้งค่าไว้ตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเปิดแล้วเนี่ยตัวระบบเขาจะจำนะครับไม่ว่าเราจะปิดเครื่องยนต์นะครับดับสตาร์ทดับรถนะครับตัวเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยจะทำงานอยู่ในค่าล่าสุดที่เราเปิดระบบไว้หรือปิดระบบไว้ในความหมายก็คือถ้าเราปิดปิดที่ปุ่มนี้ก่อนสตาร์ทอ่าก่อนดับเครื่องยนต์นะครับเวลาเปิดดับเปิดเครื่องยนต์มาสตาร์ทเครื่องยนต์มาเราก็ต้องมากดปุ่มนี้นะครับแต่ ตามคำแนะนำก็คือเราติดตั้งแล้วเราเซตเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับตัวนี้เขาเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ สักครู่ครับผม ใช่ไหม
อยู่ในกล่องครับพี่กล่องดำ
อ่าโอเคแจมาแล้วเปิดเครื่องยนต์ อ่าผมจะสตาร์ทรถหน่อยนึงนะ ปึ๊บปึ๊บ วิธีการดูนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยทำงานอยู่หรือเปล่านะครับก็ให้กดเช็คครับ นี่ครับ กดเช็คที่ลูกศรขึ้นหรือลูกศรบนหนึ่งครั้งนะครับเราจะเห็นว่าเมื่อสักครู่เห็นไฟกระพริบนะผมไม่ได้กดปุ่มเปิดเลยนะเพราะว่าก่อนที่เราจะดับเครื่องยนต์เนี่ยเราตั้งค่าเราไม่ได้ไปปิดเครื่องไม่ได้ไปปิดระบบของเขานะครับก็คือไม่จำเป็นต้องปิดอะไรเลยเมื่อติดตั้งแล้วเนี่ยปล่อยทิ้งได้เลยดูแค่อย่างเดียวคือน้ำมันหมดหรือไม่ถ้าน้ำมันหมดนะครับเราก็แค่ถอดจุดฝานี้ขึ้นมาแล้วเอาน้ำมันเติมเข้าไปในระบบของเขาเท่านั้นเองน้ำมันหนึ่งหลอดนี้นะครับผมใช้ได้ประมาณ สามพัน กิโลนะครับ สามพัน กิโลขึ้นอยู่กับการปรับแต่งปริมาณว่าจะให้หยดมากหยดน้อยอย่างไรนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยตัวโรงงานเขาอะนะครับอ่ะดูด้านนี้ดีกว่าพี่จะให้พี่จะให้ดูปริมาณน้ำมัน ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยเห็นตัวนี้เห็นเซนเซอร์ไหมเห็นเซนเซอร์ไหม อ่าเวลาเทคนิคนะครับตัวค่าโรงงานเนี่ยเขาแนะนำว่าให้เราเนี่ยนะครับ อ่าให้ปริมาณการหยดเนี่ยอยู่ระดับกลางนี่คือระดับแนะนำนะครับแต่ถ้าเรามองว่าเราอยากให้มันฉ่ำกว่านี้อยากให้มันเยอะกว่านี้เรากังวลนะครับก็กดตัวลูกศรขึ้นครับ นี่ครับ อันนี้คือระดับเกือบสุด อันนี้คือสุดกระพริบสองครั้งมาที่ตัวบนสุดนะครับอ่าแต่ถ้าเรากดวนนะครับกดวนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะกระพริบสามครั้งกระพริบสามครั้งเนี่ยคือปริมาณมันเพิ่มขึ้น เมื่อปริมาณเพิ่มขึ้นก็คือจะเหมือนเหมือนกับว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ให้หยดมากขึ้นกระพริบสามครั้งเลเวลสอง กระพริบสามครั้งเลเวลสาม กระพริบสามครั้งเลเวลสี่และสูงสุดคือกระพริบสามครั้งเลเวลห้าอันนี้คือสูงสุดแล้วนะนะครับซึ่งอ่าน้ำมันก็อาจจะหมดเร็วกว่าหน่อยนะครับผมอ่าผมกลับมาปรับแต่งให้กลับมาอยู่ที่กดวนครับกดวนให้กลับมาปรับ อยู่ที่ระดับกลางนะตามคำแนะนำ นะครับ อ่าสองครั้งนะครับ ปุ่มบนนะครับปุ่มบนเอาไว้กดเพื่อที่จะบูตน้ำมัน ดันน้ำมันเข้าไปในระบบเมื่อกดแล้วนะครับตัวเครื่องเนี่ยตัวเครื่องเขาจะทำงานคือการดันน้ำมันเข้าไปในระบบ นะครับเมื่อดันเข้าไปน้ำมันระบบเราบูตโดยที่รถไม่ได้ออกตัวรถไม่ได้วิ่งน้ำมันก็จะหยดให้เราเห็นนะครับ นี่ฮะสักครู่มาดูด้านนี้ อันนี้ผมกดบูตนะ เห็นไหมผมกดบูตเห็นน้ำมันหยดไหม อ่านะครับนี่ผมกดบูตนะอ่าผมหยุดครับ ผมหยุดบูตก่อน นี่หยุดบูทละปึ๊บ ดูปริมาณครับอ่าผมกลับมาให้มันอยู่สองจังหวะกระพริบสองจังหวะอยู่ระดับกลางเท่านี้จริงๆเลยไม่ต้องทำอะไรกับเขาเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราคอยดูปริมาณน้ำมันเท่านั้นเองนะครับตัวชุดหยอดน้ำมันโซ่ Scottoiler เนี่ยนะครับเขาจะช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวโซ่ข้อต่อต่างๆของโซ่เนี่ยนะครับทางบริษัทเขาเคลมเลยนะว่าช่วยยืดอายุการใช้งานได้ถึงเจ็ดเท่าเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะรถใหม่ๆที่โซ่ยังไม่ได้ใช้งานอันนี้ดีมากนะครับแต่ถ้าเป็นรถเก่า นะครับถ้าเป็นรถเก่าแล้ว เอ่อเราอยากติดตัว Scottoiler นี้นะครับผมก็คำแนะนำนะครับก็คือ เมื่อติดตั้งแล้วเนี่ยอยากให้เอารถเข้าไปล้างทำความสะอาดโซ่ให้ใหม่กริบๆเลยนะครับทำความสะอาดโซ่ครั้งหนึ่งให้ใหม่กริบๆเลยเพื่อไล่เอาขี้ดินเศษฝุ่นเศษอะไรต่างๆออกจากตัวข้อต่อโซ่ทุกชิ้นนะครับทุกส่วนเลยเอาให้มากที่สุดนะแล้วมันจะทำให้ตัวน้ำมันโซ่ของน้ำมันหยอดโซ่ของตัว Scottoiler เนี่ยมันเข้าไปเคลือบ อ่าเออร์ลิน O-ring ต่างๆแล้วก็ข้อต่อต่างๆของตัวโซ่ได้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเขานะครับ สิ่งสำคัญ ไอ้เจ้า Scottoiler น้ำมันของเขาเนี่ยมันไม่มีสารมันไม่มีสารเหนียวมันไม่มีสารเหนียวนะครับเมื่อมันไม่มีสารเหนียวเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่พาเอาฝุ่นเอาดินเอาทรายเนี่ยเกาะไปที่ตัวโซ่นะครับนั่นแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงยืดอายุการใช้งานของโซ่ได้มากขึ้นนั่นเองนะคันนี้นะครับ เรียกว่า เอ็กซ์ เอ ดี บี ผมเนี่ยคันนี้คันนี้นะใช้มาเนี่ยพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์เจ้าของคันเดิมพี่เจ้าของคนเดิมเนี่ยใช้มาตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดนะครับเพิ่งจะเปลี่ยนโซ่ไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะไอเหตุผลที่เปลี่ยนโซ่เนี่ยเพราะว่าผมอยากได้โซ่ใหม่นะจริงๆแล้วโซ่เขายังทำงานดีดีใช้ได้ดี โอเคขอบคุณที่ติดตามชมครับสนนราคาเซตนี้พร้อมค่าบริการติดตั้งเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับเดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ